สวัสดีพี่น้องชาว RE ทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการใช้ RE นะครับ ก็รถผมนี่ออกมาเมื่อปี 2019 นะครับ เป็นตัวขาวแดง ซึ่งปัญหาที่เราพบเจอ ในกลุ่มเพื่อนที่ขี่ด้วยกันนะครับ ตัวขาวแดงเนี่ยจะเป็นปัญหาเรื่องของเวลาเราขี่ทางไกลแล้วร้อนนะครับ เครื่องจะชอบ มีอาการเหมือนสูบติดบ้าง ไม่ติดบ้างมันดังสูบนะครับทำให้รถการไม่มีแรงนะครับ ก็ ผมก็เลยค้นหาข้อมูลนะครับ ก็ขอบคุณช่อง Mad Off นะครับ ที่แนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนสายหัวเทียนให้นะครับ อันนี้ต้องให้เครดิตเขานะครับ ก็ผมก็เลยนะครับ เริ่มจากการทดลองนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนสายหัวเทียนนะครับ ก็ไปดูรีวิวใน YouTube มานะครับ ก็เห็นสายหัวเทียนของ NGK นะครับ ก็ Power Cable นะครับ ก็เลยลองสั่งจาก Lazada มานะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนเอง ก็ทำการเปลี่ยนเองนะครับ ก็ดูใน YouTube ได้ว่าเปลี่ยนยังไง อันนี้เป็นทั้งสายนะครับ ก็สั่งมานะครับ ก็ประมาณ 800 นะครับ ต่อเส้น สองข้างก็ 1,600 นะครับ ก็หลังจากการเปลี่ยนนะครับ ก็รู้สึกว่ารถนั้นมีกำลังมากขึ้น แล้วก็ลองวิ่งระยะไกลนะครับ เหมือนมีแรงมากขึ้น แล้วก็ รถผมจะเป็นอาการว่ามีอาการเหมือนรถมันตดนะครับ ที่ท่อไอเสีย อาการนั้นก็หายไปครับ คิดว่าถ้าเพื่อนๆลองทำตามนะครับ อาจจะช่วยในเรื่องนี้ได้ก็มาฝาก กันไว้ครับ เพราะว่าเราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาของชาว RE ครับ อันนี้ วิวด้านหลังนะครับ เป็นลำตะคองนะครับ ก็สถานที่ถ่ายทำนะครับ คลิปนี้ครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะ ได้ลองมาทำตามกันนะครับแล้วนำไปใช้ดู โอเคครับ
You said never let me go.